ดีครับ สนคนอีสาน ชาแนลครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ มาเบิ่งว่าอันเมื่อวานนี้จ้างเพิ่นขนขี้ฝุ่นหรือว่าขี้งัวครับ เอามาใส่ที่นา ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่ได้เอาไมค์ <laughs> จับกล้องมาใส่มือถ่าย มือจับ มันก็เลยอาจจะสั่นแหน่ครับ ก็ให้เพิ่นเอาลงแค่สามไฮ่นาครับ ครับ มาเบิ่งว่ากองขี้งัวเฮา เพิ่นเอามาใส่ปุ๋ย ใส่ดิน ใส่นาเฮา เพื่อให้ข้าวงามนะครับ ในปีต่อไปสิเฮ็ดนาหว่าน จะหว่านประมาณช่วงพฤษภานะครับ กลางๆ พฤษภาถึงปลายพฤษภาครับ เพิ่นก็เอาลงให้ ยายให้เต็มไฮ่นาเลยครับ เป็นจุดๆ ไป แล้วเฮาก็ เวลานั้นเฮาก็ไถกลบ นี่เป็นไฮ่แรกนะครับ ที่เพิ่นเอาใส่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไฮ่ที่สองนะครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับ เนื่องจากอากาศร้อนแน่ ติดภารกิจแน่นะครับ ก็ขอโทษขออภัย <laughs> อันนี้ก็เพิ่งได้มาเบิ่งนาเจ้าของ ลงมาเบิ่ง จ้างเพิ่นรถอีแตนหนึ่งก็ประมาณ 1,200 ครับ เพิ่นขึ้นให้พร้อม ลงให้พร้อม ขี้งัวนี่เป็นของเจ้าของนะครับ นี่ครับ ไฮ่ที่สอง นาผมบ่หลายไฮ่นะครับ มีอยู่ประมาณสี่ห้าไฮ่นี่นะครับ แต่ว่าเอาลงแค่สามไฮ่ นาอยู่กับประมาณ 4 ไร่นิดๆ เนี่ยนะครับ นี่เป็นไร่ที่สอง เฮาสิใส่ไว้แต่ไร่นูนๆ นะครับ ที่แบบว่าให้มันนูนล่ะ นะครับ ให้มันนูน เพื่อให้ดินมีแร่ธาตุ มีปุ๋ยคอก มีปุ๋ย ให้ดิน ให้ข้าวมันงามนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไฮ่ที่สามนะครับ ไฮ่ที่สี่ ไฮ่ที่ห้า เฮาบ่ได้ใส่ เนื่องจากมันเป็นทางน้ำไหลผ่าน แล้วก็มันก็สิมีปุ๋ยมาเรื่อยๆ อยู่ครับ ไหลมายามน้ำ ยามฝน ฤดูฝนมันสิมี นะครับ นาผมมีหลักเทศบาล <laughs> ยังเป็นตะกี้ยังเป็นสุขาภิบาลชัยวารีอยู่ ตอนนี้ยกระดับขึ้นเป็นเทศบาลตำบลชัยวารีนะครับ <laughs> อยู่ตะกี้มันอยู่กลางไฮ่นา บัดก็เลยปรับดินให้มันอยู่ตรง เป็นอยู่คันนาเลยครับนี่ อยู่ แต่ว่าเวลาเฮาเสียภาษี เฮาเสียให้ อบต. คำเปียครับ บ่ได้เสียให้เทศบาลชัยวารีนะครับ นี่นาผม นี่ครับ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ข้าวอาจจะบ่งามแหน่ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ ดินเหนียวหรือดินหยังเนี่ยครับ เพราะว่าเฮาเกรด ปรับหน้าดินใหม่ เกรดนาใหม่นะครับ เนี่ยครับ ไฮ่นี่อาจจะกว้างแน่ อาจจะประมาณเกือบไร่หนึ่งครับ ไฮ่นี่ <laughs> แต่ว่าบ่ถึงไร่ดอกครับ เพราะว่ามันสั้น มันกว้างบ่หลาย แต่ว่าความยาวหลายอยู่ มีอยู่นี่ ไฮ่ที่ 3 ไฮ่ที่ 4 ไฮ่ที่ 5 ไฮ่ที่ 6 ไฮ่ที่ 4 ไฮ่ที่ 5 นี่มันเป็นทางน้ำผ่านทางกับไร่ที่ 6 ก็เลยแบบว่า เฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยหลายก็ได้ เพราะว่าน้ำมันผ่าน มันก็สิพัดพาปุ๋ยมาจากนาคนอื่น ทางนู้นๆ พุ้นเนาะครับ เป็นฮ่อมไหลมา นาเพิ่นไหลมา นาผม นาทางนี้สิเป็นคลองยาวไปทางหน้าเลยครับ คลองยาวไปทางหน้า ได้ผู้ละคลอง คลองหนึ่ง แต่ว่าอาจจะคลองใหญ่แน่ เพราะว่าตรงนี้แบ่งเป็นสองพูด <laughs> แม่ผมก็เลยซื้อกับน้ามาเป็นพูดหนึ่ง ซื้อแต่หลายปีแล้วครับ ประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับ 20-30 ปีแล้ว นี่แหละครับ ไฮ่นาผม นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ก็ไผชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับ นี่เป็นการใส่ปุ๋ยไว้แล้วเวลาเฮาไถกลบแล้วมาไถหว่าน มันจั่งสิได้กินฝุ่นกินปุ๋ยนะครับ ที่เพิ่นว่าสมัยตะกี้ เอาปุ๋ยคอกมาใส่เอง ปุ๋ยเคมีเฮาก็บ่ได้ใส่หลายนะครับ จั่งใดไผชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอสวัสดีครับ